สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ Saranrom Coin Channel YouTube นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แอดเพิ่มเพื่อนเป็น line id นะครับ แล้วก็ ส่งรูปเหรียญมาได้เลยนะครับ ผมจะทยอยตอบกลับท่านช่วงดึกๆของทุกวันนะครับ นี่นะครับ Saranrom Coin Channel line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องธนบัตรนะครับ เป็น ธนบัตรที่มีราคานะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการรับซื้อด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมรับซื้ออ่าเดี๋ยวแกะแกะแกะไปด้วยดีกว่าแล้วคุยไปด้วยนะครับ อ่าส่วนใหญ่ ทางช่องผมที่รับซื้อจะเป็นพวกเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ก็ธนบัตรผมจะรับแค่บางชนิดบางแบบนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้รับ เยอะนะครับ แต่ว่าพยายาม พยายามจะ เกือบไปใส่มาแบบนี้นะครับ เกือบโดนนะครับ ดีผมกดไม่ลึกนะครับ เพราะว่าผมกลัวนะครับ นี่นะครับ ธนบัตรผมจะรับแค่บางชนิดนะครับ ไม่ได้รับแบบ หลากหลายนะครับ แต่ว่าพยายามปรับปรุงพยายามแบบ รับ ซื้อให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผมมาแกะด้านหลังนะครับนี่ แต่ว่า น้องเขาไม่น่าจะไม่ได้ลองแบบนู้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันพิเศษยังไงทำไมผมถึงซื้อมานะครับ นี่นะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ารัชกาลที่สิบนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องธนบัตรนะครับ แต่ว่า อ่า ก็ ชอบเหมือนกันนะครับ ธนบัตรที่ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ มีเพื่อนในเฟซลงขาย ผมก็เลยเออซื้อมาทำคลิป อธิบายแล้วก็ทำคลิปรับซื้อด้วยนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับ เพื่อนๆดูตัวเลขก่อนนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าดูปกตินะครับ ผมก็ผมก็ยังไม่ได้เห็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่ครับศูนย์ ท สี่ เก้า หก สาม เก้า ห้า สี่นะครับเก้า ห้า สี่นะครับนี่นะครับ มันแปลกยังไงผมถึงซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ความแปลกเห็นหรือยังครับเพื่อนๆผม ไม่ได้เตรียมธนบัตรมาเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวขอหาดูก่อนนะครับ มีธนบัตร ร้อยบาทตัวนี้ไหมนะครับ อ่าไม่มีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูก่อนมีไหม ไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับ ปกติด้านหลังจะไม่มีตัวเลขตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าธนบัตรตัวเนี้ยเป็นธนบัตรที่ยังไงอะไม่ใช่ปั๊มทะลุนะครับ เพราะว่าเลขด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เลขด้านหน้าเป็นห้าสี่ดูเลขเลขอาราบิกดีกว่านะครับ เลขด้านหน้าเป็นห้าสี่นะครับ แต่ว่าเลขด้านหลังนี่นะครับเป็นห้าห้านะครับ เกิดจากหมึกใบถัดไปอ่ะนะครับ ใบนี้ห้าสี่นะครับ แล้วก็หมึกด้านหน้าของใบห้าห้าไม่แห้งนะครับ แล้วก็มาติดตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นหมึกอีกใบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆตัวนี้จึงมีราคานะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าห้าสี่นะครับ แล้วก็ติดมาตรงนี้ห้าห้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เข้าใจนะครับใบเนี้ยราคาในกลุ่มซื้อขายอ่ะล่าสุดนะครับ ประมาณวันที่สิบสี่นะครับ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีอยากจะขายก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ ถ้าเป็นธนบัตรในกลุ่มในในที่เป็นแบบเนี้ยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ปั๊มทะลุนะครับ แต่ว่าเป็นหมึกติดสองด้านอ่ะนี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีก็ลองส่งมาสอบถามราคากันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ ก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าผมอ่ะซื้อไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือแจ้งตรงๆนะครับ ก็คือผมอ่ะมีใบตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ผมมาทำคลิปอธิบายนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รู้ แต่ว่าราคารับซื้อจะอิงกับราคาที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็ต้องส่งมาดูนะครับ ตามสภาพนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ผมไม่อยากเอาออกจากซองนะครับ ขอเก็บไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ซื้อมาค่อนข้างแพงนะครับ เนื่องจากว่าซื้อมาทำคลิปเพื่อให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นหมึกของอีกใบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปั๊มทะลุนะครับ เนี่ย A สี่ เก้า หก สาม เก้า ห้า ห้า นะครับ แล้วด้านหน้าก็เป็น เก้า ห้า สี่ นะครับ ตรงนี้เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ เพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าผมอยากจะทำรับซื้อให้มันหลากหลายนะครับ อยากจะทำรับซื้อทั้งเหรียญแล้วก็แบงค์นะครับ เหรียญอ่ะ เหรียญหมุนเวียนตามรายการนะผมรับซื้ออยู่แล้วนะครับเหมือนเหรียญพวกเนี้ยเหรียญบาทปีสองเก้าเหรียญสิบปีสามหนึ่งอะไรพวกเนี้ยผมรับซื้ออยู่แล้วหลักๆนะครับแต่ว่ามีหลายๆท่านส่งธนบัตรมาให้ผมดูนะครับผมก็เลยเออ มันก็เล่นไม่ยากนะครับถ้าเป็นธนบัตรในกลุ่มนี้แล้วมันก็ดูไม่ยากนะครับ นี่นะครับ การปลอมแปลงก็อาจจะยากสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเลขมันรันมาแล้วก็ ตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับลองสังเกตดูนะครับธนบัตรที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือว่า ผ่านมือมานะครับถ้าเป็น แบบเนี้ยดูด้านหน้าแล้วก็พลิกด้านหลังนะครับก็ ผมก็รับซื้อนะครับลองส่งรูปมาดูนะครับธนบัตรก็รับซื้อ ธนบัตรหลายแบบนะครับเนี่ยที่ผมเคยทำ เลขหลักล้านผมก็รับซื้อนะครับตัวนี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ ธนบัตรตัวอย่างเห็นไหมครับ นี่ครับเขียนว่าตัวอย่างแล้วก็มีตัวเลขแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้นะครับ ธนบัตรเลขกระจกหรือว่า เลขกระจกนั่นแหละผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่ามันหาได้ไม่ยากนะครับพบเจอกันบ่อยนะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยโอเคลองส่งรูปมาดูนะครับ ตัวนี้ก็เจอในเกือบทุกรุ่นนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นธนบัตรรุ่นใหม่อะโพลิเมอร์ถ้าเป็น ปั๊มสองด้านแบบเนี้ยนะครับพิมพ์สองด้านแบบเนี้ยก็ลองส่งรูปมาดูนะครับรับซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เพื่อนๆส่งมาให้ผมดูก็คือแบบ แบบธรรมดานะครับ ท่านไม่รู้ผมไม่รู้ว่าท่านดูคลิปจากช่องไหนมานะครับแล้วก็ติดต่อช่องอื่นไม่ได้แล้วส่งให้ผมดูตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบปกติธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับ ด้านหน้าแล้วก็หมึกอีกใบหนึ่งมาติดด้านหลังแบบเนี้ยโอเคผมรับซื้อนะครับลองส่งรูปมาดูนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ ราคาในกลุ่มซื้อขายณเวลานั้นๆนะครับเพื่อนๆถ้าราคาในกลุ่มซื้อขายมันลดลงนะครับผมก็ต้องการรับซื้อของผมราคาก็จะถูกลงนะครับก็ราคาอ้างอิงจากกลุ่มซื้อขายนะครับ กำหนดไม่ได้นะครับว่ามันต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแต่มีเรทเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานชำรุดอะไรก็หลักร้อยนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าขอเปิดรับซื้อแต่ตัวนี้ก่อนนะครับ แบบอื่นๆแบบธรรมดาเลขกระจกหรือ ธนบัตรเก่ารุ่นอื่นๆนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับผม เน้นเลขสวยด้วยนะครับนี่นะครับ เลขสวยนะครับเลขหลักล้านเลขตองทุกตัวอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ ธนบัตรตัวอย่างนะครับ เนี่ยหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ แต่ก็ใบนี้ก็ได้มาเก็บไว้นะครับเดี๋ยว ขอหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ <coughs> จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่า มัน มีอะไรพิเศษกว่านี้อีกไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เพิ่งได้มาครั้งแรกผมยังไม่รู้ข้อมูลแล้วก็อาจจะอธิบายติดติดขัดขัดๆนะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยชำนาญนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยสังเกตไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากนะครับเนี่ยด้านหน้า ด้านหน้าเลขน้อยนะครับแล้วด้านหลังเลขจะเยอะกว่านะครับเพราะว่ามันเรียงมานะครับ ด้านหน้าเลขเรียงมาเก้าห้าสี่นะครับเนี่ยเก้าห้าสี่ด้านหลังก็จะมาขึ้นเป็นเก้าห้าห้านะครับ เป็น รอยหมึกของธนบัตรอีกใบหนึ่งนะครับที่ไม่แห้งแล้วก็ มาติดใบหน้านะครับอันนี้ไม่ใช่ปั๊มทะลุนะครับ นี่นะครับก็ มาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับก็ สั่งซื้อมานะครับใบนี้สั่งซื้อมาเป็นตัวอย่างนะครับในการ ประกอบการทำคลิปแล้วก็เป็นตัวอย่างในการรับซื้อด้วยนะครับ จะได้ดูอะไรเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากเหรียญเหรียญหมุนเวียนที่ผมรับซื้อหลักๆแล้วนะครับก็ จะได้แบบ มีอะไรส่งมาขายได้เยอะขึ้นนะครับผมก็อยากซื้อเหมือนกันนะครับถ้าเป็นของแปลกจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเรื่องธนบัตรตัวนี้นะครับนี่นะครับราคารับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งร้อยแลก หนึ่งพัน นะครับเอา ขั้นต่ำไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยแลก หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ส่งสภาพมาให้ดูนะครับแล้วก็ตีราคากันนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลก ให้เราได้ค้นหาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากเหรียญที่ผมรับซื้ออยู่แล้วนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากช่องนิดนึงนะครับช่อง Saranrom Coin Channel นะครับ นี่นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับรายการหลักๆก็คือรับซื้อเหรียญในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่า ราคามันอัปเดตหมดแล้วผมยังไม่ได้ทำนามบัตรใหม่ผมก็เลยไม่ค่อยได้โชว์ตัวนี้นะครับนี่นะครับ แต่ว่ารายการรับซื้อเพื่อนๆสามารถดูในคลิป ต่างๆของผมได้นะครับเข้าไปที่โปรไฟล์ของผมนะครับเนี่ย เข้าคลิกไปตรงเนี้ยตรงตรงรูปผมอะแล้วก็เลือกตรงวิดีโอทั้งหมดนะครับวิดีโอที่ผมทำมาประมาณสามร้อยกว่าวิดีโอแล้วแหละสามร้อยกว่าคลิปแล้วแหละเพื่อนๆก็เลือกดูเอานะครับว่า มีคลิปไหนนะครับที่ เพื่อนๆพอจะมีนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับธนบัตรร้อยบาทตัวนี้นะครับ ลองลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆธนบัตรผ่านการใช้งานผมก็รับซื้อนะครับแต่ว่าราคามันจะ ตามสภาพนะครับก็หลักการง่ายๆนะครับราคาตามสภาพนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่ทะลุนะครับเป็นหมึกของอีกใบหนึ่งนะครับรันเลขมานะครับ เก้าห้าสี่แล้วก็เป็นเก้าห้าห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ